ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BALL N.T.C กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคน ไอ้แก้ปัญหาป้ายทะเบียนที่ว่ามันดังอ่ะทุกคนตอนนี้ แบบเนี้ย มันดังแบบเนี้ยทุกคน เออเราจะมาหาวิธีแก้นะครับทุกคน ผมได้คิดว่าน่าจะเอากาวสองหน้านะไปติดไอ้หลังป้ายทะเบียนไว้เพื่อไม่ให้มันดังครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันจะได้ติดไอ้ ข้างหลังป้ายทะเบียน เพราะว่ากาวมันจะติดกันแล้ว มันจะสามารถไม่ให้ป้ายทะเบียนดังได้นะครับทุกคน ความรู้นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอยู่แล้วทุกคน คือว่าไม่อยากให้ป้ายทะเบียนดังมันดังมันรำคาญอ่ะทุกคน เออว่าไงถ้าสูงมันรำคาญ เออ ยังไง ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีนี่ กาวสองหน้านะครับทุกคน แล้วก็กรรไกรที่ใช้ไว้ตัดนะครับทุกคน แล้วก็ไขควงที่เอาไว้ขันป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าวิธีนี้จะถูกหรือว่าจะผิดยังไง ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาลองกันนี่แหละ จะเป็นครั้งแรกด้วยที่ว่าผมทำแบบนี้นะครับทุกคน อ่า ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูเลยนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ไป เราไปเริ่มกันเลยครับ ถอดน็อตสี่ตัวตรงนี้ออกกันนะครับทุกคน ก่อนที่ว่าจะถอดป้ายทะเบียนออกนะครับ อ่า ทำการไขกันเลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า แต่ว่าความรู้ผมก็คิดเอาเองนะครับทุกคนอันนี้ ว่าผมรำคาญอ่ะทุกคน ชอบดังป้ายทะเบียนเวลาตกหลุมตกบ่อ เออ ตกบ่อเหี้ยอะไร ตกหลุมเฉยๆก็พอแล้วไม่หา เฮ้ย ต้องขันไว้ที่เดียวนะครับน็อตทุกคน เพราะว่าใส่ด้วยกันมันไม่เข้าล็อก แล้วมันจะเกิดการหลวมได้นะครับ การลงคลิปผมก็ลงคลิปไม่เป็นเวลาสักเท่าไหร่นะครับทุกคน พอดีว่าเรียนอยู่มันไม่ค่อยมีเวลานะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับทุกคน ผมก็พยายามหาเวลาว่างมาทำให้ทุกคนดูนั่นแหละ แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลา ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้ว ผมก็แต่ ผมก็มีเวลาพอดีเลยมาทำให้ทุกคนดูนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหม แต่ว่า เอ้า ไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่ออกซะแล้ว มุมกล้องเป็นไงก็ไม่รู้ครับ ผมถ่ายคนเดียว ไม่ถูกใจก็ ขอท่าน ไปด้วยนะครับ ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน ทุกคนก็จะสงสัยว่าไอ้หายทำไมมันพูดทุกคนทุกคนบ่อยจัง ก็กูไม่มีอะไรพูดอ่ะ กูจะพูดหาอะไร ก็ได้จะพูดทุกคนทุกคนนี้แหละทุกคน นั่นแหละ จะพูดอีกแล้วไอ้ห่า เออ นี่นะครับ กาวสองหน้านะครับ ทำการติดเลยนะครับ ไม่รู้จะจะได้ผลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ต้องลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อยู่ดีอะครับทุกคน เพราะผมเป็นคนชอบลองอยู่แล้วไง อ่าทำการติดเลยนะครับ กาวนี่จะใช้ของอะไรก็ได้แต่ว่าผมใช้ของธรรมดาครับเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ใช้ของพอใช้นี่แหละทุกคน มีอะไรก็ใช้แบบนั้นไปก่อน ผมพยายามจะลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆ แต่ไอ้ วันจันทร์อังคารวันเมื่อกี้ก็ติดสอบนะครับทุกคนไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย อ่าแม่งฝุ่นเยอะเกิน คนเขามองกูแล้วไอ้ห่านะไอ้ห่านี่ทำอะไรไม่รู้ เจ้าเสือห่านี่ที่อย่างน้อผู้เดียว เป็นบ้าไม่ได้ถือว่าสิ แม่นมาครับสู <laughs> โอ้ผู้สาว เหมือนแต่น้องแต่หน่อยชั่วโมงเนี่ย แจกการงานบ่สร้าง นะจะเป็นรอๆนอนบ้านหามึงเลย แค่สิจมอย่างเนาะ <laughs> ผมอันจมให้ใส่กับบอหลูน้ำเพื่อนนะผมจมไปเรื่อยแล้วครับ ง่ายกะพูดไปเรื่อยอ่ะทุกคนภาษาไทยก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่ามันจะได้นานแค่ไหนอันกาวสองหน้าตัวนี้ ว่ามันเป็นตัวถูกนะครับเป็นตัวราคาถูกนั่นแหละ อืม อ่ะเสร็จแล้วนะครับทุกคนมั่วโคตรเลยกู เออ ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็มาดูกันนะครับทุกคน แล้วขอเก็บอันนี้แป๊บหนึ่ง เพราะว่าไม่ทำหาใครคลิป มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างไม่งั้นแหละทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไม่มีอะไรจะพูด ถ้ายอด subscribe ผมถึงหนึ่งร้อยคนนี่ผมจะซื้อไอ้จานจอมาใส่เลยนะครับทุกคน ไม่มีตังก็จะซื้ออะถ้าถ้ายอด sub ถึงอะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยกันหน่อยเด้อทุกคนเอ้ย ยอดวิวดีอยู่แต่ว่ายอด sub นี่ไม่ไม่ค่อยมีเลย ทำงานประกอบอะไรนะครับทุกคน ไม่ได้มาก็ได้นะอะไรวะเอาเถอะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงทุกคน ผมขอตัดภาพไปตอนใกล้เสร็จเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ก็โอเคครับก็ต้อง ได้ทำการทำเสร็จเป็นที่ที่เรียบร้อยนะครับเป็นหน้าที่เรียบร้อยสันดอกห้าม นี่ครับทุกคน เฮ้ย มันก็ได้อยู่เนี่ย แก้ปัญหาได้อยู่นะครับ สำหรับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสำหรับทุกคันไหมแต่ว่ารถผมเป็นครับเพราะว่าเป็นเวฟปาวานครับเพราะว่า ไม่รู้อะเครื่องมันดังแล้วมันสั่นไปหมดอะแฟริ่งกราบอะ รวมไม่หมดแล้วครับทุกคนนี่มันก็แก้ไขได้นะครับทุกคนนี่นี่นี่ ไม่ดังเลยเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับทุกคน ทุกคนไม่ไม่ดังแล้วทุกคน ดีป่ะ เอ้ย สามารถไปทำตามได้นะครับทุกคน ดีป่ะ กาวสองหน้าติดแผ่นหลังป้ายทะเบียนนะครับทุกคน สำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมคิดเอาเองนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อป้ายใหม่แล้วเว้ย เออเดี๋ยวครับทุกคนมันจะดังไหม เอ้ยทุกคนมันไม่ดังแล้วผมดีป่ะ โอ้ดีใจแล้ววันนี้ โอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ